ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามคลิปกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ครับ จุดที่ผมยืนอยู่ก็คือบ้านมุงนะครับ อยู่อำเภอเนินมะปราง จุดไฮไลท์ของการท่องเที่ยว ของอำเภอเนินมะปรางครับ ก็เป็นเวลาเช้า คนก็ยังไม่ตื่นนะนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ตื่น ก็โดดขึ้นมา ก็สถานที่แห่งนี้ก็คือ เขาเรียกว่าฮักเขาคาเฟ่หรือ coffee shop โฮมสเตย์อยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งเป็นที่ซุกหัวนอน จุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือร้านฮักเขาคาเฟ่คือร้านกาแฟก็อาหารธรรมดาก็คือการตกแต่งนั่นแหละครับ เขาเปิด1 โมง ซึ่งผมตื่นออกมาก็คนยังไม่ตื่น ก็นอนบนรถนนครับ ก็เลยเดินออกมา เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างในต่อไปก็คืออันนี้นะครับ ยังไม่มีทางคนงานทางอะไรออกมาเลย ก็มีเป็นบ้านเป็นหลังเป็นห้องก็มีนะครับ ก็อีก2-3วันราคาก็น่าจะขึ้นจากที่ผมนอนอยู่นี้ เพราะว่ามันจะเป็นวันหยุดครับ เขาบอกว่าวันหยุดกับวันธรรมดาราคาไม่เหมือนกันสำหรับราคาเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปต่อไปครับว่าราคาเท่าไหร่ฮักเขา Coffee Shop ครับ ตรงนี้ หากจะถามว่าคนมาบ้านมุง มันมาดูอะไรหรือยังไง บางคนก็อาจจะไม่ทราบ มันก็เป็นภูเขาหินปูนขนาดเล็กขนาดน้อยอย่างนี้ครับ มันเยอะเยอะกว่าที่อื่น เยอะปกติจนเขาเรียกว่ากุ้ยหลินบกเมืองไทยประมาณนั้น เท่าที่เห็นจริงๆแล้วผมก็เคยมานะครับ ไม่ใช่ไม่เคยมามา2 ครั้งแล้วด้วย แต่ไม่เคยมาดูบรรยากาศยามเช้าที่นี่ แล้วก็อย่างเงี้ยครับ ก็บรรยากาศยามเช้า คือภูเขาหินปูนที่ผมพูดเมื่อสักครู่มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันเยอะมาก เยอะเยอะจริงๆครับ เยอะกว่าที่อื่น มันก็มีโพรงถ้ำมันก็เหมือน ที่เขาพูดนั่นแหละครับ เหมือนกุ้ยหลินบกประมาณนั้น ก็อยู่ประมาณนี้ ก็คนที่มาดูเขาก็มาดูนี่แหละครับ นอกจากจุดนี้เขาก็มีค้างคาวออกตอนคืน มีวัด บ้านมุงถ้ำนาม12แล้วก็มี ปีนเขาไม่รู้เขาลูกไหนไม่รู้เขาบอกต้องใช้คนนำทางก็คงจะไม่ขึ้น เหมือนเดิม มันซ้อนอยู่ข้างหลังของ น่าจะเป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์ที่อยู่ด้านโน้น ทางโน้นมันเป็นภูเขาป่าไม้ธรรมดา แต่ซ้อนลงมานี่ก็เป็นอย่างเงี้ย ภูเขาหินปูน นะครับ ให้ดูบรรยากาศ ยามเช้าเขาก็เงียบ เงียบดีเหมือนกัน ก็ มันไม่มีฝนเนาะช่วงที่ผมมา มันก็ไม่มีอะไรนะสายหมอกอะไรมันไม่มี แต่ ก็ ไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้มาก็ สวยงามครับสำหรับบรรยากาศที่บ้านมุง จริงๆแล้วก็ มี มาพักแค่ 2-3 ห้องเท่ารถที่เห็นนี่แหละครับมี3ห้องรถ3คัน ก็รู้ไม่รู้เขาอยู่ห้องไหนก็ ห้องไม่เต็มครับเพราะว่า วันนี้มันเป็นวัน พุธครับ วันหยุดจริงๆวันที่28 29 30ถามเขาแล้วว่า เขาจองกันเต็มประมาณนั้น